สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน First Shop เลยนั่นเองนะครับผมบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และระบบ ไอ ดี Pass แถมยังมีบริการกดผลและ game pass ใน map King Legacy และ map Blox Fruits และอื่นๆอีกมากมายต้อง First Shop เท่านั้นเลยนะครับ โอเคเลยนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยเลยนะครับและก็ที่รู้กันอยู่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไร นั่นก็คือวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับทำการสอนเอาดาบเอ็นมะนั่นเองนะครับผมดาบเอ็นมะเนี่ยนะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เลยส่วนวิธีการเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันก่อนเลยนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าทำยังไงหรือว่าอยู่ไหนอะไรยังไงเนี่ย ฝากกดไลค์และพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมวิธีการหาดาบเอ็นมาเนี่ยขั้นตอนแรกเลยนะครับผมทุกคนเนี่ยต้องหาเกาะนี้ก่อนนะครับเกาะสตรีนั่นเองนะครับหรือว่าเกาะโบอาแฮนค็อกนั่นเองนะครับผมเป็นเกาะที่นี่เลยมีเหมือนเป็น อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแหละช่างมันละกันนะครับผมทุกคนนะครับทำการบินมาเกาะนี้เลยนะครับผมทุกคน อ่า เกาะนี้เลยนั่นเองนะครับผมทุกคนเกาะบัวแฮนค็อกหรือว่าเกาะสตรีนั่นเองนะครับผมเมื่อทุกคนบินมาเนี่ยให้ทุกคนทำการอ่าเดินไปหรือวิ่งไปทางทางขวาใช่ใช่ทางขวานะครับทุกคนอ่าเมื่อทุกคนมาทางขวาแล้วเนี่ย ทุกคนจะเห็นน้ำตกอย่างนี้ใช่ไหมใช่น้ำตกอย่างนี้นะครับผมแล้วทุกคนเห็นตรงนี้หรือเปล่านี่สี่เหลี่ยมเนี่ยทุกคนทำการเข้าไปได้เลยนะครับผม ปึ๊บอ่าตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าแล้วเมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับประตูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นประตูที่ใหญ่ใช้ได้ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะครับผมอ่ะดูดีๆก็จะมีรอยร้าวอะไรอย่างนี้นะครับให้ทุกคนนะครับทำการใช้ skill ดาบนะครับผมทำการใส่ไปเลยนั่นเองนะครับผมปึ๊บ อืมผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยทุกคนเอาใหม่ skill Z ละกัน ปังอ่าอย่างนี้นะครับผมทุกคน พอเราเปิดเปิดประตูได้แล้วเนี่ยเราประตูเปิดสิว่าเฮ้ย โอ้โหพอเราเปิดประตูได้แล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะเห็นข้างในเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้เลย อุ้ยอือหือเรามาไม่ทันไรก็จะโดนพวกบอทต่อยซะแหละนะครับผมไอ้พวกนี้นี่คือต่อยกันอย่างแรงมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวมั้งทุกคนดูนะ โอ้โหแทบจะตายนะครับผม ทำไมใส่ผมใส่อะ อ๋อโอเค อ่ะทุกคน นี่นะครับเราก็ทำการแล้วเราก็ทำการล่อตีทีเดียวเลยนะครับผมแล้วมันบั๊กอะไรอยู่ตรงนั้นนั่น ปัง อุ้ยอุ้ยไม่โดนอุ้ย มาระหว่างนี้เราก็ทำการตีไปเรื่อยๆเลยผมไม่ได้อัพเลยนะครับผมไม่ได้อัพผลเลยอะตอนเนี้ยนะครับทุกคนผมเล่นแต่เนี่ย superhuman กับดาบนะครับ ปัง ตีไม่ยากนะครับผมตัวพวกนี้นี่ตีง่ายมากเลย ไม่ได้มีความยากอะไรเลยอ่ะอืม เรียบร้อยเพียงเท่านี้นะเอ้ยเหลืออีกตัวอืมเรียบร้อยนะครับผมเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับ เราก็ตีเสร็จแล้วนั่นแหละนะครับแล้วเราก็จะมีเจอดาบอยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนว่ามันทำอ่ามันสามารถให้เราเนี่ยกดได้เห็นไหมทุกคนเป็นรูปมืออะไรอย่างนี้โห แบบเอฟเฟกต์ดาบอย่างเฟี้ยวเลยอะทุกคนดูดิดาบเอ็นมานะครับผม แต่ผมรู้สึกว่ารายละเอียดเนี่ยสู้ King Peach ไม่ได้ใช่ไหม King Legacy ไม่ได้นะครับผมอ่ะ เพื่อเป็นการเราช้าเรากดกันเลยดีกว่า ปึ๊บอ่ะพอเรากดไปปุ๊บใช่ไหมทุกคนมันจะขึ้นว่า the sword เนี่ยนะครับผม doesn't seem อ่า to budge สักอย่างหนึ่ง try again นะครับผมก็คือเรายังไม่สามารถรับมันได้นั่นเองนะครับผมโอ้โหคลิปจบอย่างไวละสิงงนะสินะครับผม ผมเนี่ยเห็นหลายคนนะเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องมีเลเวลเนี่ยนะครับครบ สองพัน ก่อนนะครับผมถึงเราจะสามารถกดรับดาบได้เนี่ยครับพอเรากดไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคนมันก็จะขึ้นเห็นไหม if you continue you อ่า might die นะครับผมก็ประมาณว่าแบบอ่าอ่า might อะไรว่าไหมนะครับผมก็ประมาณว่าถ้าเกิดเรายังกดเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะตายได้เลยนะครับผมอ่ะไหนเราลองกดดูซิเผื่อมันจะมีโอกาส drop อะไรอย่างนี้หรือเปล่าปึ๊บ ขึ้นอะไรขึ้นเหมือนเดิมไหมอ้าวจุดๆๆเอ๊ะ The sword has reject เอาเรียบร้อยตายดีเอาทุกคน เป็นไง สุดท้ายแล้วก็กลับมาที่นี่โอ้โห นะครับผมทุกคนนะครับรีบฟาร์มกันให้ถึงเวล สองพัน กันเลยนะครับพอถึงเวล สองพัน เมื่อไหร่เนี่ยค่อยมารับดาบกันนะครับผมคือดาบเนี่ยคือมันมันไม่ได้ยากเลยเลยนะทุกคนคือแบบง่ายมากๆนะครับผมสำหรับดาบเนี่ย โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้เลยเอ้ยอื้อหือวาร์ปมาไม่บอกไม่กล่าวอะไรวะเนี่ยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมเวลตัน สองพัน แล้วเนี่ยก็สามารถมารับได้นะครับอ่าจะเป็นไงก็มาลองดูกันนะครับทุกคนถ้าผมได้เมื่อไหร่ผมจะรีบรีวิวให้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมใครชอบใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมก่อนที่ผมจะตายกันเนี่ยนะครับผมโอเคก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับเอาให้ครบ ห้าหมื่น sub ก่อนสิ้นปีละกันนะครับผม ตายไหมนี่ไม่ถึงผมเนี่ยเออรอดเฉยงั้นงั้นแหละกระจอกอุ้ยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมซียานะครับผมบ๊ายบาย
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view, view. Oh.